มากันได้ยังไงครับเนี่ย
คุณเทียน กินเยอะๆนะเจ้าค่ะ
ผมจะกินให้หมดเลยครับแม่บัว อยู่นี่ดีทุกอย่างเลย เสียอยู่อย่างเดียว ผมคิดถึงอาหารฝีมือของแม่บัว
ถ้าอย่างนั้นมื้อนี้คุณเทียนก็ต้องกินให้หมดนะเจ้าค่ะ
ครับ
พี่เทียน ฉันเอาบัตรเชิญงานแต่งมาให้
อีก3 อาทิตย์แล้วนี่ ถ้าอย่างนั้น เอาไว้ใกล้ๆวันงานเดี๋ยวพี่ไปช่วยนะ แล้วนี่ น้องสะใภ้พี่เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นสิคะ แต่คุณหยางก็ช่วยได้มากค่ะ ช่วงนี้ทำตัวดี ไม่กวนประสาท
คุณหญิงไม่ต้องเป็นห่วงนะเจ้าค่ะ ถ้ามันทำตัวไม่ดีมาฟ้องนะ
โอ้โห เอาไปเอามาเนี่ยทำไมมารุมฉันแบบนี้เนี่ย
อ่ะกินข้าวกันพวกเรา อาจิว แก้มปลาตรงนี้ อร่อยที่สุด
ขอบคุณครับ
ขอบใจนะอาจารย์
ทานเยอะๆเจ้าค่ะ
ย้อนชมความสนุกและความเข้มข้นนี้ได้ทางวันดี คุณชายดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว